สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านเด้อพี่น้อง พบพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับช่องบ่าวนัน ค่ำเลยเด้อพี่น้องเอ้ย เอาแต่เช้าจนค่ำเลยพี่น้องเอ้ยอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งว่าการทาสีของอันบ่าวนันกับป้าจ้อยนี่ไปฮอดไสแล้วพี่น้องเอ้ย ก็สิให้พี่น้องเบิ่งสีมือบ่าวนันเนาะติชมกันเข้ามาได้เด้อพี่น้องอันนี้คือสีห้องพื้นพี่น้อง เป็นสีห้องพื้น ติชมกันเข้ามาได้พี่น้อง เป็นครั้งแรกของบ่าวนันนั่นที่ได้ทาสีแบบ เต็มไม้เต็มมือพี่น้องเอ้ยเป็นครั้งแรกเลย แรกๆอันนี้นี่คือทาอยู่วัดพี่น้องเอ้ยบ่าวนันก็เลยถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะแต่ว่าบ่แม่นสิเฮ็ดใหญ่ปานนี้พี่น้องถ่ายอยู่วัด อยู่วัดนี่แบบทาแต่ตีนเสาพี่น้องอันนี้ทาเบิดเฮือนเลยพี่น้องเอ้ย เป็นไดพี่น้อง สีมือบ่าวนันก็ใช้ได้อยู่บ่พี่น้องเอ้ยคอมเมนต์เข้ามาได้เด้อพี่น้องเอ้ย ยังบ่ทันได้แล้วเด้อพี่น้องเอ้ยเพราะว่าใส่สีห้องพื้น ยังบ่ทันได้แล้วยังสิยังสิได้ลำละเอียดคักแน่อีกพี่น้องเอ้ยเพราะว่า มื้อนี้นี่มันค่ำแล้วพี่น้องก็เลย อยากอัปเดตให้พี่น้องเบิ่ง ก็สี่หกหกแน่ก็บ่ให้ว่ากันเด้อพี่น้องเพราะว่าเราก็ ยังบ่ทันได้จัดแจงเนาะพี่น้องเพราะว่ารื้อขึ้นมาทาสีแหละพี่น้องเอ้ย อัปเดตให้พี่น้องเบิ่ง อันนี้สิเป็นห้องป้าจ้อยเพิ่นพี่น้องเอ้ย หากทาห้องพื้นข้างนอกพี่น้อง ข้างในยังบ่ทันได้ทาดอกพี่น้องเอ้ย จนค่ำเลยพี่น้องเฮ็ดเวียกมื้อนี้ ตอนนี้ก็ห้าโมงเย็นแล้วพี่น้องเอ้ย ให้พี่น้องเบิ่ง ตอนนี้ก็ห้าโมงเย็นแล้วอันนี้สิเป็นในบ้านเด้อพี่น้อง เป็นในบ้านในเฮือนนี่พี่น้องเอ้ย นี่สิเป็นในเฮือน สีก็เบิดไปถังหนึ่งแล้วพี่น้องเอ้ย รวมทั้งหมดนี่ก็สองถังพี่น้องรวมทั้งเบิดนี่สองถัง คือเราแบ่งครึ่งพี่น้อง แต่ว่าเบิดไปถังหนึ่งแล้วนี่ อันนี้เราซื้ออันแปลมาใหม่พี่น้องอันนี้ตอนเช้า ก็แปลมาใหม่พี่น้องเอ้ย มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องอันนี้สิเป็นในบ้านในเฮือนพี่น้องเอ้ย เป็นจั่งใดเด้พี่น้องเอ้ยสีมือบ่นั้นนี่ใช้ได้อยู่บ่ พี่น้องเบิ่งโลดพี่น้องเอ้ย เด้พี่น้องยังบ่ทันได้แล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ คักดอกพี่น้องเอ้ยแต่ว่า เรื่อยๆแหละไปเรื่อยๆพี่น้อง ไปเรื่อยๆเท่ามันแล้วพู้นแหละพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องเดี๋ยวพาพี่น้องออกไปเบิ่งทางนอกเลยป่ะนี้ แม่เฒ่าเพิ่นก็หากะมาพี่น้องเอ้ยมาแต่บ้านลูกสาวเพิ่นพุ่นแหละพี่น้องมันป้าล่ะเออบ้านนายุงบ่บ้านนายุงเนาะทางนี้ก็สิรกแน่พี่น้องเพราะว่ายังบ่ทันได้เมี้ยนคักเนาะว่าเอาเครื่องออกมาฮุบออกมาเพื่อทาสีแหละพี่น้องเอ้ยเบิ่งชมนำกันพี่น้องเป็นจั่งใดพี่น้อง
เข้าแล้ว
สอนหากมาจักได้หยังมาพี่น้องเอ้ยได้หยังมามาค่ำแท้
มันเบิด
น้ำมันเบิดอ้าวนั่นแหละบ่เติม
ปั๊มเขาปิด
เฮ็ดได้บาดนี้
เนื้อทางทางแยกน่ะเด้
ปั๊มแก้วเนาะใส่แก้วน่ะบ่
อยู่แต่สิบสาม
มาเบิ่งทางนอกพี่น้องบาดนี้เป็นไดพี่น้องทางนอกก็ใช้ได้อยู่บ่แต่ว่าตีนทั้งตีนมันยังบ่ทันได้อั่นยังบ่ทันได้ทาเด้อพี่น้องเพราะว่าเพิ่นยังสิแต่งอยู่พี่น้องเอ้ยเพิ่นยังสิแต่งอันแอวมันอยู่แอวเนาะบ่แม่นตีนเนาะเป็นไดพี่น้องคอมเมนต์เข้ามาเนาะพี่น้องงามหรือขี้ร้ายก็ติชมกันเข้ามาได้เด้อพี่น้องเพราะเป็นครั้งแรกเนาะได้ทาสีทางด้านนี้นี่บ่แม่นบ่นั้นทาเด้อพี่น้องเอ้ยทางด้านนี้สิเป็นป้าจ้อยทาพี่น้องเอ้ยบ่นั้นทาทางด้านทางนี้ทางด้านนี้สิเป็นบ่นั้นทาพี่น้องกับป้าจ้อยเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยโอ้คักเด้อพี่น้องเอ้ยบาดนี้ขนาดใส่ขนาดใส่ห้องพื้นนี่ก็ยังคักเลยพี่น้องใส่สีตัวจริงนี่สิส่ำได้บาดนี้เนาะพี่น้องใส่สีตัวจริงสิส่ำได้ส่ำนี้ก็ยังคักเลยนะพี่น้องเอ้ยสำหรับบ่นั้นอืมพี่น้องให้พี่น้องเบิ่งทางนอกพี่น้องใส่แต่เช้าจนว่าค่ำเลยพี่น้องตกค่ำเลยมื้อนี้เด้เบิ่งทางนี้พี่น้องเบิ่งทางนอกอากาศก็หนาวขนาดพี่น้องเอ้ยหนาวเบิดมื้อเลยมื้อนี้เด้พี่น้องก็โอเคอยู่เนาะพี่น้องถ้าใส่สีจริงนี่คือสิคักอยู่พี่น้องเอ้ยก็คือสิงามกว่าตอนบ่ทาสีเนาะพี่น้อง เด้พี่น้อง บ่ฮู้ป้าจ้อยเพิ่นสิเอาสีใดเนาะพี่น้องก็ รอลุ้นรอเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องรอเบิ่งรอชมนำกัน ว่าเพิ่นสิเอาสีใดเนาะพี่น้อง ว่าเพิ่นสิต้องการสีใดก็ รอเบิ่งรอชมไปเรื่อยๆนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย ก็สิอัปเดตให้พี่น้องเบิ่ง เรื่อยๆแหละพี่น้องเอ้ย ในการ ทาสีเรือนแหละพี่น้องเอ้ย อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆพี่น้อง นี่ก็ใส่กับเพิ่นพี่น้องเอ้ย แต่เช้าจนค่ำ ในบ้านเพิ่นประกาศเฮ็ดครัวพี่น้องเอ้ย เพิ่นประกาศเฮ็ดครัว เสาร์หน้าก็มาพี่น้องเอ้ย
สวัสดีพี่น้อง
ไปเบิดมื้อเลยพี่น้องน้ำมันเบิดคากลางทางบ่ จักเป็นหยังรถคันนี้บ่ว่าไปไสเนาะอยากส่อตลอดเนาะ <laughs> โอ้ต่างเก่าพี่น้องเอ้ยถือว่าแจ่มเลยพี่น้องเอ้ยรู้สึกว่าแจ่มเราเบิ่งไกลๆเนาะ เบิ่งไกลๆนี่ถือว่าก็ ถ้าได้สีทะเลมาหรือว่าสีหยังมาก็คือสิคักเนาะพี่น้อง <laughs> สะใจบ่นั้นนี่มักสีทะเลพี่น้องเอ้ย บ่ฮู้ว่าบ่ฮู้ว่าป้าจ้อยเพิ่นสิมักสีใดเนาะพี่น้อง ก็มาเบิ่งมาชมนำกันแหละพี่น้อง สะใจบ่นั้นนี่บ่มักแบบสีทะเลแบบ มันงามพี่น้องเอ้ย ก็เป็นความมักความชอบคือว่านี่เนาะส่วนบุคคลพี่น้องเอ้ย
กินนมเลย กินขนมเหรอ ฮะ เอาไหม
เด้ห้องบ่นั้นก็ ทาเรียบร้อยแต่ว่ายังข้างในพี่น้องข้างในยังบ่ทันได้ทา ทั้งห้องแม่เฒ่าห้องยายเพิ่นยังบ่ทันได้ทาพี่น้องมันค่ำก่อน ก็เลยยังบ่ทันได้แล้วพี่น้องเอ้ย แล้วแต่ทางนี้ ก็บ่เอิ้นว่าแล้วคักดอกพี่น้องแต่ว่า ได้ประมาณสี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ยังหลายอยู่พี่น้องเพื่อสิอนามัยหลังจากแล้วก็เฮาก็สิได้อนามัยอันนี้ตื้มพี่น้อง ตัวที่ว่ามันติดเฮาก็สิได้ขูดออก หลายอันหลายอย่างอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย ก็เราเบิ่งเราชมกันตอนต่อไปเด้อพี่น้องเอ้ยโอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจ
นี่ขอกินน้ำ
ช่องบ่าวนัน สบายดีพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเอ้ย อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งส่ำนี้แหละมื้อนี้พี่น้อง ยามแลงๆอากาศหนาวพี่น้องเอ้ย หนาวแรงขนาดเลยช่วงนี้